ฝ่าบาทปล่อยข้าไปเถอะ ตอนที่เก้า เรื่องราวข่าวลือของข้านั้น อยู่ๆก็จางหายไป เหมือนมีมือมืดที่มองไม่เห็นจากการ ในจากครอบครัวจางลี่ที่ยอมหย่ากับข้า วันที่พบหน้ากันเพื่อเซ็นใบหย่า ทางตระกูลอี้ดูหวาดกลัวมาก แต่ข้าก็ไม่รู้ว่าหวาดกลัวอะไร แค่นางยอมเซ็นใบหย่าแค่นี้ก็พอแล้ว เจ้าจะออกจากวัง ข้าร้องอุทานดังลั่น เมื่อได้ยินสิ่งที่เฟยหลงเอ่ยบอกเมื่อครู่ เจ้าจะดังไปใหญ่ ข้าแค่จะไปดูชาวบ้านว่าอยู่เย็นเป็นสุขดีหรือไม่ คำพูดของเฟยหลงทำให้ข้าเม้มริมฝีปากแน่น ถึงจะอยากข้าไม่ให้ออกไปแค่ไหน แต่ด้วยนิสัยของเฟยหลงแล้ว ย่อมต้องดื้อดึงจะออกไป ได้ แต่เจ้าต้องให้ข้าและองครักษ์เสื้อแพรอีกสามคนตามไปด้วย ไม่เช่นนั้นข้าไม่อนุญาต สิ้นคำพูดของข้า เฟยหลงยกยิ้มมุมปากเจ้าเล่ห์ สายตาเรียวดุ มองหน้าข้าเหมือนต้องการสื่ออะไร นับวัน เจ้ายิ่ง เหมือนฮูหยินของข้าขึ้นไปทุกที ข้าเบิกตากว้างมองหน้าบุรุษที่อยู่เหนือคนทั้งปวง แต่ยามนี้ท่าทางสง่างามเช่นมังกรนั่นกลับจางหายไปหมดสิ้น หลงเหลือเพียงเฟยหลง คนเจ้าเล่ห์เท่านั้น หลังจากเรียกอก หลังจากเรียกอก หลังจากเรียกองครักษ์เสื้อแพรทั้งสามคนมาแล้ว เจ้าแผ่นดินก็เตรียมตัวหลบหนีออกจากวัง โดยฝากงานภายในวังหลวงให้เหรินอี้ดูแลจัดการ กึกกึกกึก กลุ่มคนทั้งห้าขี่ม้าออกนอกเมือง มุ่งหน้าไปยังหางโจว เป้าหมายคือความเป็นอยู่ของประชาชนด่านนอก นายท่าน ท้องฟ้าวันนี้ช่างสดใสยิ่งนัก เสียงสดใสของน้องเล็กสุดแห่งองครักษ์เสื้อแพรเอ่ยวาจาไปตลอดทาง หลิวเซียน น้องชายต่างมารดาของหลิวซุยเหยียน ทั้งสองมีฝีมือเป็นอันดับต้นๆขององครักษ์เสื้อแพร รองจากซ่างสวน ที่วันนี้สีหน้าไม่สู้ดี เหมือนคนอมทุกข์ไว้ในใจ หรือจะมีเรื่องกับเหรินอี้ เพราะก่อนออกมาจากวัง ทั้งสองไม่มองหน้าหรือทักทายกันตามปกติ เสี่ยวเซียน เจ้าช่วยหุบปากได้ไหม ข้าฟังจนปวดหัวไปหมด ซูเหยียนเอ่ยว่าน้องชายไม่จริงจัง แต่มีหรือคนผู้น้องจะสนใจคำพูดของผู้เป็นพี่ชาย ท่านแม่ทัพเจ้า ข้าชื่นชอบท่านมานานแล้ว วันนี้คงได้เป็นวันดีของข้าที่ได้ร่วมเดินทางไปกับท่าน เสียงนั่นเอ่ยวาจาจริงใจ จนข้าอดที่จะยกยิ้มขำปนเอ็นดูไม่ได้ เสี่ยวเซียน เจ้ายังไม่หยุดอีก ผู้เป็นพี่ห้ามปรามน้อง เป็นหันไปมองบุรุษผู้ขี่ม้านำขบวนด้วยใบหน้าหวาดกลัว อะไรของเจ้า ข้าชื่นชมพี่เหยา เจ้าเกี่ยวอะไรด้วย เสี่ยวเซียนเอ่ยด้วยใบหน้ารำคาญพี่ชาย ก่อนจะหันมายกยิ้มให้ข้าเช่นเดิม ถ้าเจ้าไม่รังเกียจ งั้นข้ารับเจ้าเป็นศิษย์ดีหรือไม่ จริงหรือ เสี่ยวเซียนรีบเอ่ยด้วยใบหน้ายิ้มดีใจ ข้ายกยิ้มขำกับท่าทางใสซื่อของเด็กน้อยในขบวน ทางนั้นดูตื่นเต้นดีใจมาก ที่จะได้ข้าเป็นอาจารย์ ไม่ได้ แต่เสียงเข้มทรงอำนาจกลับดักความดีใจของเด็กหนุ่มทิ้งเสีย เจ้าเป็นองครักษ์ส่วนพระองค์ ไม่มีเวลาไปสั่งสอนผู้ใด เฟยหลงเอ่ยไป แต่กลับไม่หันมามองหน้ากัน ทิ้งความสงสัยไว้ให้ข้าขมวดคิ้วเข้าหากันแน่น แต่ไม่ได้ แต่ไม่ได้เอ่ยถามออกไป พลันหันไปมองใบหน้าของเสี่ยวเซียน ที่ดูผิดหวัง เดี๋ยวข้าหาเวลาแอบไปสอนเจ้าก็ได้ ข้าเอ่ยบอกโดยให้ได้ยินแค่สองคน ทางเสี่ยวเซียนไม่ได้ยินก็ยกยิ้มดีใจร่าเริงอีกครั้ง ช่างน่าเอ็นดูนัก การเดินทางดำเนินต่อไปเรื่อยๆ จนท้องฟ้าใกล้มืด พวกข้าจึงต้องค้างแรมกันกลางป่า โดยสองพี่น้องออกไปหาอาหาร ส่วนช่างสวนนั้นออกไปหาฟืน เหลือข้าไว้คอยดูแลเฟยหลงเพียงลำพัง มับ เจ้า ไม่อยู่กันตามลำพัง มือหนาพลันดึงข้าเข้าไปกอดแนบอกแกร่ง ท่อนแขนแกร่งกอดรัดตัวข้าไว้ไม่ยอมปล่อย เฟยหลง ปล่อยข้า ข้าจะปล่อย แต่เจ้าต้องสัญญากับข้า ว่าเจ้าจะไม่ไปพูดคุยกับเด็กชื่อเซี่ยนั่นอีก เสียงเข้มกระซิบข้างหู ลมร้อนเป่ารดข้างแก้ม จนข้าต้องหดคอหนีไอร้อนนั่น เจ้าไม่มีเหตุผล ข้าหวงเจ้า เหตุผลแค่นี้พอหรือไม่ สิ้นคำพูดของเฟยหลง หัวใจข้าพลันเต้นแรง จนกลัวว่ามันจะหลุดออกมานอกอก คำพูดและความอบอุ่นที่ถูกโอบกอดไว้ มันทำร้ายหัวใจของข้าเป็นอย่างดี หัวใจเจ้า เต้นแรงอีกแล้ว ข้าเบิกตากว้าง เม้มริมฝีปากแน่นไม่กล้าเอ่ยสิ่งใดออกไป ทำได้เพียงนั่งพิงอกแกร่ง ปล่อยให้ท่อนแขนแกร่งกอดข้าไว้เนิ่นนาน ตึก เสียงบางอย่างดังขึ้นในป่า เสียงบางอย่างดังขึ้นในป่า ข้ารีบผลักกายออกห่างจากเฟยหลง คว้าดาบมาถือไว้พลางเอาตัวเองบังเฟยหลงไว้ ย่า เสียงนั่นดังมาก่อนตัว แสงจากกองไฟส่องสว่างให้เห็นตัวเจ้าของเสียง ชายร่างใหญ่มากมายพุ่งออกมาจากป่า โจมตีเราสองคนพร้อมกัน เสียงของเหล็กกล้าปะทะกันดังลั่นป่า เรียกให้พวกที่ออกไปด้านนอกกลับมาสมทบอีกแรง พวกเจ้าเป็นใคร เฟยหลงเอ่ยถามด้วยความเกรี้ยวกราด ทางนั้นไม่เอ่ยวาจา มีแต่พุ่งเข้าใส่หมายเอาชีวิต แต่ดูเหมือน เป้าหมายของพวกมันจะเป็นข้า พวกเจ้ารีบพาเฟยหลงหนีไป ข้าตะโกนเสียงดังลั่น พลางพุ่งเข้าปะทะพวกมัน พลันออกตัววิ่งล่อไปทางอื่นเพื่อให้มันพ้นจากเฟยหลง เหยาหยาง เสียงของเฟยหลงดังลั่นตามมา นายท่านรออยู่นี่ ข้าจะไปช่วยเหยาหยางเอง เมื่อเอ่ยจบ ช่างสวนก็รีบวิ่งตามมาทันที ข้าวิ่งล่อพวกมันมาจนสุดที่หน้าผา คนกลุ่มนั้นเหนื่อยหอบ แต่ไม่ละความพยายาม พวกเจ้าเป็นคนของผู้ใด ยายจึงจ้องเล่นงานข้า <laughs> เจ้าไปทำอะไรให้ผู้ใดโกรธเกลียดกันเล่า คำพูดของชายตรงหน้าทำให้ข้าขมวดคิ้วเข้าหากันแน่น พยายามคิดว่าข้าไปทำสิ่งใดให้ใครเกลียด จะมีก็แต่ ข้าเบิกตากว้างมองหน้าพวกมัน หรือว่าพวกที่มาเล่นงานข้าก่อนหน้านี้ก็เป็นพวกเดียวกัน ดูเหมือนคำตอบของข้าจะถูกเมื่อพวกมันยกยิ้ม บอกลาโลกนี้ได้เลย เสียงตวาดดังลั่น ชายเจ้าของเสียงพลันพุ่งเข้าใส่ข้า หากแต่ช่างสวนกลับมาช่วยไว้ทัน จึงเกิดการปะทะกันอีกครั้ง ตายซะ เสียงประกาศดังลั่นไปทั่วป่า ชายผู้หนึ่งพุ่งเข้าใส่ข้าพร้อมยอมตายไปด้วยกัน เหยาหยาง เสียงของเฟยหลงดังเข้ามาในหัว ภาพที่เห็นคือเฟยหลงพุ่งเข้ามาหาข้าโดยไม่คิดกลัว มือหนาฉุดดึงข้าเข้าไปกอดไว้แนบกาย พร้อมตกหน้าผาไปด้วยกัน ฝ่าบาท อาจารย์ เสียงของคนด้านบนดังลั่น แต่ข้ากลับไม่สนใจเสียงที่เรียกนั่น เพราะสายตาและสมองของข้าตอนนี้กลับถูกตรึงไว้ที่เฟยหลง ที่โดดมากอดรัดตัวข้าไว้แน่น เหมือนกลัวว่าข้าจะหายจากไป พลันภาพทุกอย่างก็ดับลง พร้อมร่างของเราสองที่หล่นลงสู่ผิวน้ำเย็นเฉียบ ฝ่าบาทปล่อยข้าไปเถอะ ตอนที่สิบ อึก ความรู้สึกแรกเมื่อได้สติ คือความเจ็บร้าวตามร่างกาย พันนิ้วหน้าเจ็บเมื่อขยับกาย ก่อนจะล้มลงนอนลงที่เดิมนิ่งๆ อย่าเพิ่งขยับตัว เสียงของเฟยหลงดังมาแต่ไกล กายแกร่งเดินมาพร้อมกระต่ายในมือ พลางหย่อนกายลงตรงหน้าข้า ดวงตาเรียวดุฉายแววเป็นห่วงไม่ปิดบัง มือหนาทิ้งร่างไร้วิญญาณของกระต่ายในมือลงพื้น ประคองข้าขึ้นนั่งแผ่วเบาราวกลัวข้าเจ็บ พวกเราอยู่ที่ใด ข้าเองก็ไม่รู้ เฟยหลงเอ่ยบอก พลางมองไปรอบๆ เช่นเดียวกับข้าที่ปลายตามองไปรอบๆ ก่อนจะสะดุดที่มีริมแม่น้ำสายหนึ่ง พวกเราตกลงมาจากหน้าผา ข้าพึมพำเบาๆ พลันหันไปมองหน้าเฟยหลง เจ้าไม่ควรทำเช่นนี้ ถ้าเจ้าเป็นไรไป ประชาชนจะอยู่อย่างไร ถ้าข้าขาดเจ้า ก็อยู่ไม่ได้เช่นกัน คำพูดของเฟยหลงทำให้ข้าหุบปากเงียบ พลันหันใบหน้ามองไปทางอื่นเพราะทำตัวไม่ถูก เหยาหยาง เจ้าสำคัญกับข้ามาก น้ำเสียงเข้มเอ่ยแผ่วเบา พร้อมมือหนาเลื่อนมากุมทับหลังมือเรียวไว้ พลางบีบกุมเบาๆ เพื่อให้ข้ารับรู้ว่าสิ่งที่บุรุษข้างๆพูดนั้นเป็นความจริง ยามนี้ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีหม่น อากาศยามค่ำในป่าช่างหนาวเย็นนัก เสื้อผ้าที่สวมใส่ถูกนำไปผิงไฟจนเหลือแต่เสื้อผ้าชั้นในสีขาวบางๆ เจ้าของใบหน้าหล่อเหลาเจ้าแผ่นดินนั่งหันหลังให้ข้า มือหนาจัดการย่างกระต่ายที่ตนล่ามาได้ ข้านั่งมองแผ่นหลังนั่งเนิ่นนาน ก็จะขมวดคิ้วเข้าหากันแน่น เมื่อเห็นแขนเสื้อข้างซ้ายของเฟยหลงมีคราบเลือดที่แห้งไปแล้วจำนวนมากพอสมควร เจ้าบาดเจ็บ ข้าเอ่ยพลันลุกขึ้นจากที่นั่งของตนเอง พุ่งตรงเข้ามาดูบาดแผลของเฟยหลง ผู้เจ็บไม่พูดหรือเอ่ยสิ่งใดออกมา ทำเพียงนั่งนิ่งให้ข้าสำรวจบาดแผลเงียบๆ เจ้าบาดเจ็บ ยังไม่บอกข้า ข้าเอ่ยเสียงใส่บุรุษผู้สูงศักดิ์ตรงหน้า หากแต่กลับไร้วี่แววของใบหน้าเกรี้ยวโกรธ แต่กลับมีเพียงรอยยิ้มบางๆแต่งแต้มบนใบหน้าหล่อเหลานั่น ขอเพียงเจ้าปลอดภัย ข้าเม้มริมฝีปากแน่น ก้มหน้ามองบาดแผลของเฟยหลง ด้วยหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะยากควบคุม คนพวกนั้นจ้องเล่นงานเจ้า คำพูดของเฟยหลงที่เอ่ยออกมาทำลายบรรยากาศ ทำให้มือของข้าหยุดชะงักนิ่ง พร้อมความคิดมากมายภายในหัว พลางปรับสีหน้าให้ปกติที่สุด ถ้างั้น เจ้ายิ่งไม่ควรเอาตัวเองมาเสี่ยง เอ่ยบอกพร้อมทำแผลให้ เฟยหลงไม่เอ่ยสิ่งใด สายตาเรียวดุจ้องมองข้าไม่วางตา จนข้าทำแผลเสร็จ จึงผากายออกห่างเฟยหลงทันที เจ้าพักผ่อนเถอะ ข้าจะเฝ้าให้ เมื่อเอ่ยจบ ข้าก็รีบเดินแยกตัวออกไปทันที โดยมีสายตาเรียวดุของเฟยหลงจ้องมองจนลับสายตา ข้ารู้ว่าคนที่เล่นงานข้าคือใคร และรู้ว่าเพราะเหตุใดจึงเล่นงานข้า ความรู้สึกที่ไม่อาจเคียงข้างพลันทำให้ข้าต้องหันไปมองเฟยหลง แววตาฉายแววเจ็บปวด พร้อมน้ำตาที่หยดลงบนหลังมือหยดหนึ่ง ก่อนจะจางหายไป ยามเฉิน ข้าและเฟยหลงออกเดินทางมุ่งหน้าไปทางหางโจวตามที่ตั้งใจไว้ ส่วนพวกช่างสวนด้วยฝีมือขององครักษ์เสื้อแพรและด้วยสัญลักษณ์ที่เฟยหลงทิ้งไว้ให้ อีกไม่นานคงตามมาทัน แผลเจ้าเป็นเช่นไรบ้าง ข้าหันไปถามถึงบาดแผลตรงต้นแขน ถึงจะไม่ลึกมาก แต่ต้องดูแลเป็นอย่างดี เพราะถ้าเฟยหลงเป็นอะไรไป ใต้หล้าคงไม่สงบสุข ข้าไม่เจ็บ เสียงเข้มเอ่ยตอบ หากแต่ไม่หันมามองหน้ากัน ตลอดการเดินเท้ามีหยุดพักเพียงไม่นาน ก็จะเดินต่อไปเรื่อยๆ จนมาเจอกับคณะละครค้างแรมกลางป่า สอบถามได้ความว่าพวกเขาจะมุ่งหน้าไปหางโจวเช่นกัน แต่ก่อนจะถึงหางโจวจะมีหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง อาศัยอยู่ในหุบเขาไม่ยุ่งเกี่ยวกับผู้ใด ถ้าเช่นนั้น ขอบคุณท่านหัวหน้ามากที่กรุณา เฟยหลงประสานมือก้มหัวคำนับผู้อาวุโสกว่า ซึ่งทางนั้นก็รับคำนับด้วยรอยยิ้มเป็นมิตร ไม่ต้องเกรงใจ ไม่ต้องเกรงใจ ท่านผู้อาวุโสเอ่ยพร้อมเสียงหัวเราะดังลั่น คืนนี้พวกเราจึงค้างแรมกับคณะละคร พี่ท่าน ท่านชื่ออะไรหรือ สาวน้อยลูกสาวหัวหน้าคณะเดินเข้ามาเอ่ยถาม ด้วยท่าทางเขินอาย เฟยหลงปลายตามองด้วยรอยยิ้มบาง เพราะไม่อยากทำให้เสียน้ำใจหัวหน้าคณะ ข้าแซ่ลี่ ลี่ หลง เฟยหลงเอ่ยตอบด้วยเสียงเบา ยิ่งทำให้นางดูเขินอายมากขึ้น ข้าแซ่หู หู เจียอิง ท่านบาดเจ็บนี่ นางเอ่ยดังลั่นเรียกความแตกตื่นแก่พวกคนในคณะ ท่าทางร้อนรนเป็นห่วงของนาง ช่างดูออกง่ายเสียจริงว่ามีใจให้เฟยหลง ข้าไม่เป็นไร แต่ท่านเจ็บ ข้าจะทำแผลให้ เมื่อสิ้นคำพูด นางจึงรีบลุกขึ้นไปด้วยอาการร้อนรน ตอนนี้จึงเหลือเพียงข้าและเฟยหลงที่นั่งผิงไฟ พลันไม่นานร่างน้อยก็วิ่งกลับมา นั่งลงทำแผลให้เฟยหลงอย่างตั้งใจ ข้าออกไปเดินเล่นก่อนนะ ข้ารีบเอ่ยบอกพลันลุกขึ้นเดินออกมาจากตรงนั้น ภายในใจมันเจ็บปวดมากเกินกว่าจะทนอยู่ตรงนั้นได้ ข้าไม่อาจทนเห็นเฟยหลงอยู่กับคนอื่นได้ เจ้า ข้าหันมองเสียงหนาที่เอ่ยตามหลัง จึงเจอกับใบหน้าหล่อโคมของชายที่เป็นรองหัวหน้าคณะ อากาศช่างหนาวนัก ดื่มนี่ซะหน่อย มือหนายื่นสุรามาตรงหน้า ข้ามองไหนั่นชั่วครู่พลางเงยหน้ามองบุรุษตรงหน้า ข้าไม่ดื่ม ขอบคุณ <laughs> เจ้ากลัวข้าวางยาพิษเจ้าหรือ เสียงหัวเราะชอบใจดังไปทั่วป่า พลางหยุดลงมองหน้าข้าเนิ่นนานพักใหญ่ ข้าแซ่หวง หวง อานตี้ บุรุษตรงหน้ายกยิ้มกว้างเป็นมิตร ข้ามองหน้าบุรุษผู้นี้นิ่ง ชั่งใจว่าจะเชื่อดีหรือไม่ แต่ท่าทางนั่นดูไม่เป็นพิษเป็นภัยอะไร ข้าแซ่ลี่ ลี่เหยา เจ้า เจ้ากับลี่หลงเป็นพี่น้องกันหรือ คิ้วเข้มยกขึ้นสูง ข้าพยักหน้ารับเบาๆแทนคำตอบ แต่ใบหน้าของเจ้าสองคนไม่เหมือนกัน ข้ากับพี่ คนละมารดากัน เมื่อข้าพูดจบ หวงอันตี้จึงพยักหน้าเข้าใจ ข้าและพี่ตี้พูดคุยกันโดยไม่รับรู้ว่ามีสายตาเรียวดุจ้องมองด้วยความไม่พอใจ จบลงไปแล้วนะคะกับ เอ่ โอ๊ย บีซีสมองตัน แป๊บนึงนะคะ รอเวลาจูนแป๊บนึง จูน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  อ๋อปล่อยข้าไป เอ้ย ฝ่าบาทปล่อยข้าไปเถอะ อี พี อะไรอีกอะ อ๋อ เก้าถึงสิบ อ๋อ ตอนนี้ สถานการณ์แย่ลงมากเลยทั้งสองคนไปติดอยู่ในป่า ก็ไม่รู้ว่าจะทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาพัฒนาขึ้นไปทางที่ดี หรือว่าจะไปในทางที่แย่ลง เอ๊ะ หรือว่าจะมีมือที่สามโผล่มากันนะ ยังไงก็ ต้องติดตามเรื่องนี้กันต่อไปนะคะ ว่าทั้งสองคนจะลงเอยกันยังไง ยังไงก็ฝากเรื่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ ไม่ชอบคลิป ไม่ใช่ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ บี ซี ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บายค่ะ ขอโทษนะคะ พูดผิดไปหน่อย